การพัฒนาเรื่องความสัมพันธ์นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญกับชีวิตนะฮะของคนทุกๆคนจริงๆนะครับ คือเราเองไม่ได้สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวได้จริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าบางครั้งเราอาจจะอยากอยู่ตัวคนเดียว แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม เราเองก็อยากอยู่ท่ามกลางมิตรภาพที่ดี อยากอยู่ท่ามกลางชุมชน สภาพแวดล้อมนะครับ ที่มีความเข้าอกเข้าใจกัน แต่ปัญหาก็คือว่าเวลาที่เราอยู่ในท่ามกลางผู้คนมากๆเนี่ยครับ เรามักจะเจอกับปัญหาที่ว่าทำไมไม่มีใครเข้าใจเราเลย และเราก็อยากให้เขาเข้าใจเราจังเลยนะครับ ในอีกแง่นึงเราก็รู้สึกว่าทำไมมันถึงมีความขัดแย้งมากๆเลยนะครับ ถ้าไล่ไปถึงการบริหารจัดการองค์กรด้วยนะครับ คนเป็นหัวหน้าในปัจจุบันก็มักจะบ่นว่าโอ้ยคุยกับเด็กไม่ค่อยเข้าใจเลย คนที่ทำงานนะครับ ระดับจูเนียร์ก็จะบ่นว่าหัวหน้าไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารเลย เรื่องนี้เราควรจะแก้อย่างไรมาคุยกันใน อี พี นี้ครับ
มาเปิดมุมมองใหม่ๆไปกับทะยาน Daily Podcast เรื่องราวดีๆที่จะพาทุกคนทะยานไปด้วยกัน
สวัสดีครับ ทะยาน Daily Podcast กับผมโทมัส พิเชยนภักดีนะครับ ว่าด้วยเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์นะครับ คือร้อยทั้งร้อยแหละครับ ผมก็คิดว่าคนทุกคนเราก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างตัวเราเองกับคนรอบข้างให้ดีขึ้นทั้งนั้นแหละครับ มันมีหนึ่งข้อนะครับ ที่ผมคิดว่าน่าสนใจแล้วเราน่าจะเอาเรื่องนี้มารีมายตัวเองในแต่ละวันนะครับ เรื่องนี้อยู่ในหนังสือ Seven Habits of Highly Effective Persons นะครับ ซึ่งเขียนโดย Stephen Conway นะครับ ก็บอกว่าข้อที่ว่าเนี่ยมันคือข้อที่บอกว่า seek first to understand then to be understood ความหมายก็คือว่าก่อนที่คุณจะเข้าใจนะฮะอะไรต่างๆรอบตัวคุณหรือแม้แต่คนจะเข้าใจคุณเนี่ยนะครับ คุณก็ต้องเข้าใจเขาก่อนนะฮะคุณต้องเข้าใจสถานการณ์และ context หรือบริบทของเขาด้วย คือคุณอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องฟังนะครับคู่สนทนาของคุณเพื่อตอบคำถามเขาเท่านั้นนะครับ แต่ว่าการได้ยินกับการฟังเนี่ยบางทีมันมีเส้นบางๆนะครับ เราแค่ฟังเขาเพื่อที่อยากจะพูดในสิ่งที่เราอยากพูดนะครับ พอเราตอบออกไปเนี่ยบางทีมันมันช็อตฟีลกันทั้งสองฝ่ายครับ เราพูดในสิ่งที่เราอยากพูด แต่สิ่งที่เขาคุยกับเราเนี่ยมันอาจจะเป็นอีกคนละบริบทเลยนะครับ ประเด็นสำคัญที่เราจะต้องกลับมาถามตัวเองก่อน เพื่อที่จะไปพัฒนาเรื่องความสัมพันธ์ให้ดี ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการถูกไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่เรามักจะพลาดไปก็คือว่าเราลืมที่จะตั้งใจฟังก่อนที่จะตั้งใจพูดหรือไม่ การที่จะตั้งใจฟังเพื่อที่จะเข้าใจอีกฝ่ายมากขึ้นเนี่ย อันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องพื้นฐานนะครับ การฟังแบบ empathy การฟังแบบเราเข้าอกเข้าใจครับ ไม่ใช่ฟังเพื่อที่แค่ว่าได้รับข่าวสารจะเข้ามา ได้รับสิ่งที่เขาบอกมา แต่เราไม่ได้เข้าไปสัมผัสเลยว่าจริงๆแล้วที่เขากำลังสื่อสารกับเราอยู่เนี่ยคืออะไร บางคนบอกว่า everything is okay ทุกอย่างโอเคอยู่ แต่เราสัมผัสได้ถ้าเราตั้งใจฟังแบบมี empathy เนี่ยนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า empathic listening นะครับ เราสัมผัสได้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรารู้เลยเลยว่ามันกำลังไม่โอเคอยู่ เขากำลังไม่โอเค สิ่งนี้แหละครับ มันเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้เราพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคนรอบข้างให้ดีขึ้น การที่จะเข้าใจผู้อื่นได้มากขึ้นเนี่ยนะครับ skill การฟังถือว่าเป็นเรื่องพื้นฐานอย่างแรกเลย ฟังอย่างเดียวก็ไม่พอ เราต้องพยายามที่จะเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งก่อน นะครับ ถ้าเราไม่พยายามเข้าใจอีกฝ่าย เรามองแต่ว่าทำไมเขาไม่เข้าใจเรา แบบนี้แหละครับ มันจึงเป็นพื้นฐานที่ทำให้ตัวเราก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องอยู่ท่ามกลางความสัมพันธ์ที่มีความขัดแย้งมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าหัวหน้าเอาแต่มองลูกน้องว่าทำไมลูกน้องไม่เข้าใจสักที ลูกน้องก็เอาแต่มองว่าทำไมหัวหน้าไม่พยายามเข้าใจเลยว่าปัญหาที่เขาเจอเนี่ยคืออะไร มันต้องมีใครสักคนเริ่มก่อนนะครับ คนที่ควรจะเริ่มก่อนคือคุณนะครับ ไม่ใช่อีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะโกรธ คุณจะมีความรู้สึกที่อยู่ยืนอยู่ตรงข้ามกับเขามากแค่ไหน อยากให้คุณกลับมาคิดถึง ข้อที่ว่าถ้าคุณไม่พยายามเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งก่อน มันเป็นเรื่องยากมากๆที่คุณจะบีบบังคับให้อีกฝ่ายหนึ่งพยายามเข้าใจคุณก่อนให้ได้ แล้วพยายามเข้าใจในสิ่งที่คุณกำลังสื่อ มีเรื่องนี้นะครับ ผมมีเคสหนึ่งที่น่าสนใจ มีผู้จัดการคนหนึ่งนะครับ ที่ออฟฟิศผมเนี่ยนะครับ เขาเพิ่งเข้ามาทำงานนะครับ ทีนี้ก็นะฮะเจอเด็กลองของนะครับ ก็เอาเราไม่ไม่ไม่อยากไปวิจารณ์แล้วกันว่าทำไมเด็กจะต้องลองของด้วย แต่ผมก็พอเข้าใจ เพราะว่าผมเองตอนสมัยที่อายุน้อยๆแล้วทำงานเนี่ย บางทีเจอหัวหน้าที่รู้สึกคลื่นไม่จูน มันไม่ค่อย มัน รหัสมันไม่ใช่อ่ะ มันคุยกับเราแล้วมันเหมือนเข้ารหัสกันคนละรหัสเนี่ยนะฮะ คุยกันคนละภาษาเนี่ย บางทีผมก็ลองของเหมือนกัน พูดจาหรือว่าการส่งงานอะไรไปเนี่ย ทำไม่ได้ไม่ไม่ค่อยดีอะครับนะครับ ผมก็ ถามว่าแล้วคุณเป็นผู้จัดการเนี่ยคุณจัดการอย่างไร ในมุมมองผมผมก็คิดว่าเขาก็จะจัดการด้วยความเด็ดขาดกับเด็กนะ แต่เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาเข้าใจนะ เพราะว่าตัวเด็กเองอ่าพื้นฐานเป็นแบบนี้ที่มาเป็นอย่างนี้ แล้วเขาก็ไล่มานะครับว่าเด็กเนี่ยเวลาคุยกับเขาอ่าเขามีประโยคแบบนี้ออกมา มีอย่างนี้งี้ออกมา ในมุมมองของเขาเขาคิดว่าโอเคเด็กเนี่ยมีความคิดแบบนี้ ตัวของเขาเองก็เลยมองว่ามันไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง น้ำเชี่ยวเอาเรือไปขวาง เขาค่อยๆฟังก็ได้ เสร็จแล้วค่อยๆคิด แล้วก็ค่อยๆให้เวลาว่าจะค่อยๆตอบหรือว่าค่อยๆ handle สถานการณ์อย่างไร เพื่อไม่ให้สถานการณ์มันแย่ ไม่ให้บรรยากาศในแผนกเนี่ยมันแย่ แล้วก็ให้งานเนี่ยมันสามารถที่จะเดินหน้าได้ เพราะพอผมฟังแล้วผมก็รู้สึกว่าเออ มันเนี่ยเป็นเรื่องพื้นฐาน แต่เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ผมคิดว่า ใช้ต้นทุนต่ำที่สุดนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ผลดีที่สุดด้วย เทียบกับผู้จัดการบางคน หัวหน้าบางคน เวลาเด็กมีปัญหาปั๊บเนี่ยเขาก็จะมองหาตัวช่วยทันที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงโทษหรือ เอช อาร์ ที่จะไปจัดการ ซึ่งไม่ผิดนะครับสำหรับในบางกรณีเนี่ยผมคิดว่าให้ เอช อาร์ จัดการเลยเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นวิธีที่อาจจะดีกว่า แต่ว่าโดยพื้นฐานเลยเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจในเคสนี้ก็คือว่า เราต้องตั้งคำถามก่อนว่าเราตั้งใจฟังดีหรือยังคำว่าตั้งใจฟังคือเราแยกแยะมันออกหรือเปล่าว่าสิ่งที่เขาสื่อมาเนี่ยคำพูดของเขากับ context หรือบริบทจริงๆที่เขากำลังเผชิญอยู่และเขาสื่อออกมาเนี่ยมันคืออะไร ถ้ามองลึกๆลงไป เขาอาจจะไม่ได้ไม่ชอบคุณแต่เขาอาจจะมีบางอย่างที่เขาต้องการจะสื่อแต่เขาไม่รู้จะสื่ออย่างไรก็เป็นไปได้หรือจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นในรูปแบบว่าเขาต้องการความช่วยเหลือนะแต่เขาสื่อสารออกมาไม่เป็นว่าเขาต้องการความช่วยเหลือ แล้วเมื่อเขาไม่ได้ความช่วยเหลือณเวลาเดี๋ยวนั้นมันจึงทำให้เขาสื่อสารออกมาในแบบที่มันตรงกันข้ามคือมันดู negative นี่แหละคือคำว่าตั้งใจฟังหรือยังเพราะว่าการฟังที่ดีนะครับเป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้การสื่อสารดีขึ้น ถ้าเราพัฒนาทักษะการฟังได้มากขึ้นเท่าไหร่ก็จะทำให้คนอื่น อยากฟังคุณ โดยอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่ต้องบังคับหรือทำให้เขารู้สึกว่าถูกบังคับให้ฟังคุณ ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับบางคนแต่สำหรับบางคนที่ฝึกแบบนี้ ตั้งแต่แรกๆในการสื่อสารหัดที่จะฟังคนอื่นก่อน ก่อนที่ตัวเองจะสื่อสารผมว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องยากแต่ถ้าเกิด คุณเอาแต่อยากจะสื่อสารในสิ่งที่ตัวเองอยากจะพูดนะครับการที่จะวันหนึ่งจะต้องมาตั้งใจฟังคนอื่นก่อนแล้วก็ต้องเป็น empathic listening ด้วยนะครับอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายอาจจะเป็นเรื่องยากมากๆด้วยนะครับแต่ในท้ายที่สุดเนี่ย ถ้าคุณอยากจะเป็น ผู้นำที่ดีเป็น leader ที่ดีเป็นผู้บริหารที่ดีผมว่าคุณหนีเรื่องนี้ไปไม่พ้น และคำว่าเป็นผู้นำนะไม่ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องมาเป็น ซี อี โอ บริษัทจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วเราทุกคนล้วนมีโอกาสแล้วก็มีจังหวะที่จะต้องเป็นผู้นำทั้งนั้นในชีวิตของเรา การที่เรามีทักษะในการฟังที่ดี การเข้าใจผู้อื่นก่อนเพื่อที่จะทำให้ผู้อื่นมาเข้าใจเราผมว่าเนี่ยคือสุดยอดทักษะของผู้นำเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
พิเศษสำหรับชาวทะยานนะครับแพลตฟอร์ม Future Skill เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยทุกคนในการพัฒนาตนเองนะครับผมมีสิทธิพิเศษที่จะให้ทุกคนช่วยในการพัฒนาตนเองได้ง่ายขึ้นนะครับโดยผมมีโค้ดส่วนลดสำหรับแพ็กเกจหนึ่งปีสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากราคา เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทครับ และสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะครับผมมีโค้ดส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะครับในแพลตฟอร์ม The Vision by Future Skill ซึ่งในนั้นมีคอร์สที่ผมพัฒนาร่วมกับ Future Skill ก็คือ Leadership Under Crisis ด้วยนะครับโค้ดส่วนลดนี้สามารถที่จะเอาไปใช้กับคอร์สอื่นๆที่อยู่ใน The Vision ได้เช่นเดียวกันนะครับ สิทธิพิเศษโอกาสดีๆแบบนี้อย่าพลาดกันนะครับ
ทะยาน Daily Podcast Podcast สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโทมัส พิเชยน